สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live นะคะ วันนี้กลับมาทักทาย episode แรกในวันอังคาร เมื่อวันจันทร์ฝนติดภารกิจค่ะ เลยไม่ได้มาจัดรายการให้เพื่อนๆแฟนๆรายการได้ติดตามรับฟังกันสำหรับวันนี้นะคะ ฝนยังนำคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกมาฝากให้ทุกท่านเช่นเคย ย้อนกลับไปเมื่อวานค่ะ วันที่ 1 เมษายน อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าวันนี้เนี่ยถ้าตามสากลเขาก็จะเรียกกันว่าวัน April Fool Day หรือวันโกหกของโลกนั่นเอง แต่ทว่าหากย้อนกลับไปในปี 2003 ค่ะ หรือราวๆสัก 20 กว่าปีก่อน ซึ่งวันนี้นะคะแฟนๆชาวฮ่องกงก็ได้รับข่าวใหญ่ นั่นก็คือเลสลี่จางที่ใครๆรู้จักกันที่เขาเป็นดาราศิลปินระดับตำนานของฮ่องกงค่ะ ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดลงมาจากโรงแรมแมนดารินโอเรียนทัลในฮ่องกงนะคะ ซึ่งเขาพักอยู่ชั้น 24 ในเวลานั้นแฟนๆทั่วโลกต่างภาวนาว่าขอให้ข่าวนี้เป็นเพียงแค่เรื่องโกหก แต่สุดท้ายค่ะก็มีการเปิดเผยว่าเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องจริง โดยเลลี่จางนั้นเขาได้ทิ้งจดหมายสั่งลาเอาไว้ค่ะว่า ปีนี้เป็นปีหนักหนาเหลือเกินสำหรับผม และผมไม่สามารถยืนหยัดรับมือกับมันได้อีก ในช่วงชีวิตผมไม่เคยทำอะไรแย่ๆเลย แต่ทำไมผมถึงต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ นี่คือข้อความที่สะท้อนถึงความเจ็บปวดในใจ มาเริ่มต้นกันที่ประวัติของเลลี่จางค่ะ ในขณะที่เกิดเหตุนะคะ ที่เขาตัดสินใจจบชีวิตตนเองนั้น เขามีอายุวัย 47 ปี ถือว่าเป็นช่วงที่เขานั้นมีผลงานโดดเด่นในแวดวงบันเทิงค่ะ ก่อนที่เขาจะจากไปนั้นเขาได้ทิ้งผลงานเพลง รวมไปถึงงานแสดงอันเป็นที่จดจำมากมาย เขาได้รับสมญาว่าเป็นราชาเพลงป๊อปแห่งยุค 80 ของฮ่องกง รวมไปถึงเขาก็มีฐานแฟนคลับที่เป็นคนติดตามในด้านภาพยนตร์ หนังที่สร้างชื่อแล้วก็ทำให้เขานั้นเป็นที่รู้จักก็คือโหดเลวดี เป็นผลงานที่สร้างขึ้นในปี 1986 เลลี่จางนั้นประทะบทบาทกับโจเหวินฟ้าค่ะ รวมไปถึงตี้หลุงด้วย นอกเหนือไปจากนั้นนะคะเขาก็ยังมีผลงานอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Day of Being White ในปี 1991 Farewell My Concubine นะคะในปี 1992 รวมไปถึงหนังเรื่อง Happy Together ในปี 1997 ซึ่งเรื่องนี้นะคะส่งเขาคว้ารางวัลเกียรติยศระดับนานาชาติ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ภาพยนตร์ที่ทำให้เขานั้นตกอยู่ในสภาวะที่โดนขุดคุ้ยสถานเพศ ก็คือภาพยนตร์ 2 เรื่องสุดท้ายของเขา โดยมันมีเนื้อหาไปในเชิง ชายรักชายนั่นเอง เมื่อมีภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เผยแพร่ออกมา แน่นอนค่ะว่าสังคมจับตาและวิพากษ์วิจารณ์ไม่หยุดเกี่ยวกับรสนิยมทางเพศของเขา ซึ่งเขาก็มีจุดยืนเรื่องความเป็นตัวของตนเอง จนที่สุดค่ะเลดี้จางก็ตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้าอย่างหนัก จนในที่สุดค่ะ เขาตัดสินใจจบชีวิตตนเอง ทั้งๆที่หน้าที่การงานของเขานั้นกำลังรุ่งโรจน์เลยทีเดียว การจากไปของเขาในวันนั้นนะคะทำให้แฟนๆทั่วโลกพร้อมใจกันรวมตัวณโรงแรมแมนดารินโอเรียนทัลในฮ่องกง ซึ่งนั่นก็คือสถานที่สุดท้ายที่เขาพำนักอยู่เพื่อประกาศความอาลัยให้กับเลดี้จางอย่างไม่มีวันจางนั่นเอง หากย้อนไปถึงชีวิตวัยเด็กของเลสลี่ค่ะ เขาเป็นหนึ่งคนที่โตมาในครอบครัวที่ไม่อบอุ่นนัก แม้ว่าครอบครัวของเขาจะมีฐานะ แต่เลสลี่นั้นก็จะถูกทอดทิ้งเอาไว้ จนเรียกได้ว่าเลสลี่นั้นสนิทกับแม่บ้านมากกว่าพ่อแม่ของตัวเองด้วยซ้ำค่ะ ในวัยเด็กนะคะเลดี้จางนั้นเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งนักค่ะ จะถูกย้ายโรงเรียนอยู่บ่อยครั้ง จนมีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนวัยเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าเดฟฟี่ถง ซึ่งไม่มีใครรู้อนาคตเลยนะคะว่าเดฟฟี่นั้นจะกลายมาเป็นคนรักของเลสลี่จางในอนาคต ต่อมาค่ะเลสลี่จางและเดฟฟี่ก็ต้องมีเหตุให้ได้แยกจากกันค่ะ เนื่องจากเลสลี่นั้นถูกส่งไปเรียนที่โรงเรียนประจำณประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นโรงเรียนชายล้วน การไปเรียนที่นั่นค่ะทำให้เลสลี่ค้นพบว่าตนเองนั้นมีความสามารถในการร้องเพลง แต่แล้วก็มีเหตุผลบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เลสลี่นั้นถูกส่งตัวกลับมาที่ฮ่องกงอีกครั้ง ก่อนที่เลสลี่นั้นจะมีโอกาสกลับมาเจอกับเดฟฟี่โดยบังเอิญอีกครั้งในปลายปี 1982 และทั้งคู่ก็เริ่มออกเดทคบหากันในปี 1983 ซึ่งถ้าหากย้อนไปในปีนั้นเองค่ะ เราก็ต้องยอมรับว่าการที่ชายรักชายนั้นมันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยากภายในสังคมนะคะ ซึ่งมันก็จะมีความยากลำบากนะคะ ไม่เหมือนกับกลุ่ม LGBTQ ในปัจจุบันที่สังคมเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น มีการต่อสู้ทางด้านกฎหมายของชายรักชายหรือการรักเพศเดียวกัน เรียกได้ว่าในขณะนั้นเองค่ะเลสลี่ก็ต้องเจอสภาวะสังคมที่กดดัน รวมไปถึงการอยากเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขา และประกอบกับการที่เลสลี่จางนั้นเริ่มเข้าสู่วงการกลายเป็นบุคคลมีชื่อเสียง มีฐานแฟนคลับ จึงทำให้เขานั้นได้ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมนั่นเอง แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะเลสลี่และเดฟฟี่ก็คบหากันอย่างลับๆอยู่เรื่อยมา จนกระทั่งในปี 1997 ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วเลสลี่ได้ประกาศว่าเขานั้นคือไบเซ็กชวลและเปิดเผยความสัมพันธ์ของเขากับเดฟฟี่ออกสื่อ แม้ว่าก่อนหน้านี้เลสลี่เองจะเคยคบหาดูใจกับหญิงสาวคนหนึ่งนั่นก็คือเหมาชุนหวิน ซึ่งคบหาดูใจกันถึงขั้นเคยขอแต่งงานกันมาแล้วก็ตาม เดฟฟี่และเลสลี่นั้นคบหากันเรื่อยมาค่ะ ก่อนที่จะเจอสภาวะสังคมกดดันรวมไปถึงโรคซึมเศร้าของตัวเขาเอง จนกระทั่งในวันที่ 1 เมษายนปี 2003 ก็เกิดเรื่องช็อกโลกเกิดขึ้น นั่นก็คือเลสลี่นั้นตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดจากตึกชั้น 24 ของโรงแรมแมนดารินโอเรียนทัลนั่นเองค่ะ โดยจดหมายที่เลสลี่จางได้เขียนไว้ก่อนเขาจะเสียชีวิต เขาได้กล่าวขอบคุณจิตแพทย์ผู้รักษาอาการซึมเศร้าของเขารวมถึงเพื่อนๆ ครอบครัวและถงถงหรือเดฟฟี่แฟนหนุ่มของเขานั่นเอง เนื้อหาใจความของจดหมายนะคะ ก็เป็นข้อความที่น่าเศร้า ช่วงท้ายเขาได้เขียนเอาไว้ว่า ในชีวิตผมไม่เคยทำเรื่องเลวร้ายอะไรเลย แต่ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ ซึ่งประโยคนี้ทำให้ผู้คนที่ได้อ่านก็สะเทือนใจ แล้วก็คาดว่าสาเหตุหลักของการฆ่าตัวตายก็คือน่าจะมาจากอาการซึมเศร้าของเลสลี่ที่เป็นอยู่นั่นเอง เลสลี่นะคะเสียชีวิตด้วยวัย 47 ปีในปี 2023 และในเวลานั้นเขาก็ยังคบหาดูใจกับเดฟฟี่ถงอยู่ทำให้ถือได้ว่าเดฟฟี่นั้นเป็นคนรักคนสุดท้ายในชีวิตของเลสลี่จางจวบจนถึงปัจจุบัน ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปกว่า 20 กว่าปีแล้วค่ะ แต่ผลงานของเขาก็ยังมีชื่อเสียงแล้วก็ทิ้งความทรงจำให้กับแฟนๆของเขานะคะ ในฐานะที่เลสลี่จางนั้นเป็นซุปเปอร์สตาร์ไบเซ็กชวลจากฮ่องกงผู้ที่เป็นตัวแทนของการออกมายอมรับในสิ่งที่ตนเองนั้นเป็นในขณะที่สังคมในตอนนั้นก็ยังปิดกั้นอยู่มากๆ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่ตั้งใจนำมาฝากนะคะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของวันที่ 1 เมษายนพอดี แล้วฝนก็ได้ไปเจอเรื่องราวของเลสลี่จางฝนว่าเขาเป็นไบเซ็กชวลหรือเป็นกลุ่ม LGBTQ ตั้งแต่ยุคแรกๆนะคะที่กล้าออกมายอมรับในสังคมว่าตัวตนที่เราเป็นแบบนี้ แต่ก็เข้าใจกับสถานะที่เขาต้องได้เจอในขณะนั้นว่ามันต้องยากลำบากมากมายเพียงใดค่ะ แต่อย่าถึงอย่างไรนะคะโลกของเรารวมไปถึงประเทศไทยของเราเนี่ยแหละค่ะก็ถือว่าโชคดีนะคะที่เปิดกว้างทางสังคมมากยิ่งขึ้น เปิดกว้างทางสถานภาพเพศมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันก็มีการผลักดันให้กฎหมายที่ชายรักชายหญิงรักหญิงสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้ ถ้ากฎหมายนี้ผ่านฝนเชื่อว่ามีอีกหลายๆข้อเลยค่ะที่เป็นข้อดีนะคะในโลกของเรามันก็ยังมีความเหลื่อมล้ำเนาะก็ยังมีอีกหลายๆประเทศเลยที่เขายังไม่ได้ยอมรับในจุดนี้มากขึ้นแต่ถ้าหากเทียบกับสมัยก่อนแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีการพัฒนาไปได้ไกลเลยอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ค่ะฝนว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเพศไหนสถานภาพใดก็ตามถ้าคุณเป็นคนดีไม่เบียดเบียนใครไม่สร้างความเดือดร้อนให้สังคมทุกคนสามารถอยู่ร่วมโลกกันได้อย่างมีความสุขแน่นอนค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ดังๆที่นำมาฝากกันกับรายการ10นาทีคดีดังนะคะกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้าก่อนจากกันไปค่ะฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe เพิ่มยอดไลค์ให้กับ Channel ด้วยนะคะวันนี้ฝนวลาสินีสิงห์สุวรรณต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ